สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ใจกลางศูนย์การค้านะคะ เราจะให้ดูข้างหลังเราว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีคนเริ่มมาช้อปปิ้งแล้วนะคะ <laughs> แต่ช็อปเปิดไม่กี่ร้านหรอกค่ะ <laughs> เราก็อยากจะช่วยว่าให้เขามาเปิดเร็วๆ แต่ไม่รู้จะไปถึงไหน ถ้าเร็วไม่ทันใจก็ต้องสั่งของออนไลน์กันนะคะ วันนี้ Apple ก็จะพามาดูย่าน เขาเรียกว่า Milsom Street ค่ะ ที่นี่ทุกคนมาช้อปปิ้งได้ทุกคน และเขาก็จะทำไว้สวยมากค่ะ ร้านค้าอะไรแถวนี้จะสวยมากเลย ยิ่งซัมเมอร์นะคะ เขาจะติดดอกไม้ต้นไม้เอาไว้ให้เราดู สวยมาก อันนี้ก็ร้านรองเท้า โดนปิดไปแล้วเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างที่นี่จะถูกปิดไปหมด ร้านโปรดของเรา ขายกางเกงยีนสำหรับคนตัวเล็กก็โดนปิดไปด้วยค่ะ เราก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่าพิษโควิดนี่ไปทุกที่เลย เราอยากให้เห็นด้วยว่ามันโดนปิดจริงๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูมีเชิร์ตนะคะ ข้างหลังเรา ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะมองเห็นชัดมากเลยค่ะ จะให้ดูเห็นไหมคะ นี่เป็นเชิร์ตที่อยู่ถนน มันจะมีร้าน butcher ค่ะโซนนี้สำหรับคนจะมาซื้อเนื้อซื้อไก่อะไรได้หมดเขาขายนะคะ เขาขายทุกที่เลยค่ะ ก็เดินดูกันไปเรื่อยๆ นี่เป็นถนนเส้นที่ว่าขายทุกอย่างค่ะช้อปปิ้งค่ะช้อปปิ้งเขาขายทุกอย่างเราก็ซื้อทุกอย่างเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดค่ะ รอไปก่อนนะคะ เอาให้ดูกันไปก่อนว่าแถวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวตอนซัมเมอร์ตอนที่เขาเปิดแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ มีคนมาเดิน มีตำรวจมาด้วยทักทายเรา เมืองนี้ปลอดภัยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็เราอยู่นี่นานแล้ว เรารู้ว่า เมืองนี้ปลอดภัยค่ะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนมานะคะ ช่วยๆกันเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนี่เป็นร้านหนังสือ ตอนอยู่กับลูกสาวนะคะ เราจะมาอยู่ร้านนี้ตลอดอะค่ะ สาวเขาชอบอ่านหนังสือ แล้วก็มาหาเลือกดูว่ามีอะไร แล้วเขาก็เชียร์คนมาที่นี่นะคะ เขาจะทำสวนหย่อมเล็กๆให้เห็นไหมคะสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งกันนิดนึง <laughs> เขาทำให้นั่ง เราก็นั่งนิดนึงนะคะ <laughs> สวยมากค่ะ มี daffodil เล็กๆ เห็นไหมคะ ข้างหลังแอปเปิลก็มี สวยมากค่ะ ที่นี่รัฐบาลเขาจะดูแลคนของเขาดีค่ะ นี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แอปเปิลจะต้องอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาใส่ใจค่ะ เขาใส่ใจทุกคนแล้วก็ความรู้สึกด้านจิตใจต้องมาก่อนค่ะ เรื่องอื่นๆเขาไม่สนใจเท่าไหร่ เขาอยากให้คนมีความสุขค่ะที่นี่ เห็นไหมเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วย มีความสุขด้วยมาดูสวนหย่อมกันนะคะ นี่สวยให้ดูอีก มีดอกไม้สวยๆ มาดูได้ค่ะ เห็นไหมคะ กดดูได้เลย สวนหย่อมสวยๆ ก็เราก็หวังว่าเขาจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ทุกคนจะได้มีที่มาเที่ยวที่มาเดินช้อปปิ้งกัน ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ไม่ใช่ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะ เราต้องช่วยกันค่ะ เหมือนช่วยจับมือกันนะคะ ถ้าคนหนึ่งก้าวเดินนี่ก็ทุกคนก็จะก้าวไปด้วยกันหมดเลยค่ะ นี่คือพิษโควิดที่ร้ายแรงที่สุดนะคะ ตั้งแต่แอปเปิลอยู่ที่นี่มา 18 ปีนี่เป็นภาวะที่วิกฤตที่สุด ที่คนไม่สามารถจะใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ แต่ก็ต้องช่วยกันค่ะทุกคน มีรอยยิ้มให้กันอย่างน้อย say hello ทักทาย ทำให้ทุกคนมีจิตใจดีขึ้นแล้วก็ขอพรจากพระเจ้าอะค่ะ ให้โควิดหายไปจากโลกนี้ไวๆ แล้วก็ทุกคนจะได้กลับมามีความสุขเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นเลยค่ะ ศูนย์การค้าเป็นธนาคารเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเรา 99% โดนปิดค่ะ เหลืออีกแค่เล็กน้อยสำหรับร้านค้าหรือว่าห้างร้านที่จำเป็น อย่างเช่นร้านขายยา ร้านขายสิ่งของที่จำเป็น แล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ด้วยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องใช้กันอยู่ ก็จำเป็นต้องเปิดไว้ เราก็ใส่หน้ากากค่ะ เวลาเราออกไป แล้วก็เราไปใช้บริการของเขาก็จะต่อคิวยาวนิดนึงนะคะ คนที่จะมาใช้บริการก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ นี่เป็นถนนเส้นโปรดของ Apple เลยค่ะ ตอนซัมเมอร์จะมาเดินกับเพื่อน จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเยอะถนนเส้นนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็นับได้เลยค่ะ ผู้คนที่ออกมาเดินก็คือมาออกกำลังกาย แล้วก็มาทำงานเล็กๆน้อยๆบางคนนะคะ แต่เราก็เห็นใจทุกคนนะคะ เพราะว่าพยายามจะอยู่ให้ได้ค่ะ เราก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า การใช้ชีวิตที่เนี่ยค่ะลำบากค่ะ แต่ Apple ก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้แล้วก็อยู่ที่การปรับตัวของเราด้วยนะคะ ถ้าเราโอเคกับทุกอย่างเราไม่ ห่วงอะไรแล้วเราก็ใช้ชีวิต วันต่อวันนะคะ แล้วก็มีความสุขกับมันไป อย่างน้อยเมืองเมืองนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่ อย่าง สวยงามอะค่ะเป็นเมืองที่สวยงาม แล้วก็มีความสุขได้ กับ สิ่งรอบๆตัวเรานะคะ อยากให้ทุกคนเห็นถนนเส้นนี้ ใครที่เคยมาอยู่ที่บาธก็อาจจะคิดถึงก็ดูคลิปนี้ไปได้นะคะ เราถ่ายให้เห็นเลยค่ะ เป็น Milsom Street เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ที่ใหญ่ที่สุด เห็นไหมคะ เขาจะปลูกดอกไม้ ไม้ สวยๆนะคะ เต็มค่ะเขากำลังเริ่มจะเอามาปลูกแล้ว แล้วเราจะเดินไป ทะลุเขาเรียกว่า George Street ค่ะถนนเส้นนี้ จะมีร้านอาหารไทยอยู่นะคะถ้าใครมาเมืองบาธ ชื่อว่าร้านชามค่ะเป็นของน้อง อาร์ตกับน้องเป้นะคะพี่เปิ้ลรู้จักเขาเหมือนกัน เราจะมีร้านอาหารของเขา มองเห็นข้างหลังแอปเปิลไหมคะ สองคนนี้ขยันค่ะเขามีร้านของเขาหลายที่ ตอนนี้ก็เปิดเป็น take away อยู่นะคะถ้าใครอยากทานอาหารไทยก็สั่งได้ค่ะ ช่วยๆกัน แล้วก็จะให้ดูรอบๆนะคะ เส้นหนึ่ง ข้างหลังแอปเปิลนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะเมืองบาธเป็นเมืองที่สวยมาก เรามีทุกอย่าง สวย วันนี้เราจะจบคลิปนี้กับ George Street ค่ะ แล้ววันหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเดินต่อไปอาจจะมี แหล่งย่านอื่นๆค่ะแต่รับรองว่าสวยค่ะทุกย่านโอเคขอบคุณมากนะคะพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะ